คุณเคยกังวลว่าสงครามนิวเคลียร์จะทำให้เที่ยวบินต้องหยุดและวันหยุดของคุณต้องหยุดชะงักหรือไม่ สายการบินต่างๆได้ดำเนินการเพื่อให้แน่ใจว่าจะยังคงดำเนินธุรกิจตามปกติในกรณีที่เกิดสงครามนิวเคลียร์ เพื่อให้ผู้โดยสารสามารถเพลิดเพลินกับวันหยุดได้อย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันผู้เชี่ยวชาญกำลังดำเนินการเปลี่ยนแปลงนโยบายตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ซึ่งจะทำให้เที่ยวบินต่างๆยังคงดำเนินต่อไปได้โดยไม่หยุดชะงักหลังจากเกิดระเบิดปรมาณู ปัจจุบันกฎระเบียบดังกล่าวบังคับให้เครื่องบินพลเรือนทั่วโลกต้องหยุดบินหากมีการระเบิดนิวเคลียร์เพียงครั้งเดียว เนื่องจากคาดว่าการกระทำดังกล่าวจะส่งผลให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามอย่างไรก็ตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ตรวจสอบนโยบายที่เข้มงวดดังกล่าวโดยระบุว่าเหตุใดจึงควรหยุดบินเครื่องบินในกรณีที่เกิดการระเบิดนิวเคลียร์ สถานการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในขณะที่ปัจจุบันเชื่อกันว่าการใช้อาวุธนิวเคลียร์มีแนวโน้มที่จะเกี่ยวข้องกับหัวรบนิวเคลียร์ที่ใช้ในบทบาทจำกัดในสนามรบ